จะมาอ่านเรื่องว่าฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชาย EP ที่ 40 เท่าไหร่นะ EP ที่
43
43 นะคะ โอเคเราเริ่มอ่านกันเลย เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น 2 EP ที่
เมื่อฉันต้องอยู่ในชายล้วนซีซั่น2 EP ที่43 ตอนความรู้สึกเปลี่ยนไปตอน 2
43 ตอนความรู้สึกที่เปลี่ยนไป 2 แล้วสรุปมีแค่นี้ แล้วแกดูหดหู่เพื่อ เฮ้ย รู้ตัวไหมว่าตัวเองผิดอะ เฮ้ยคีน อันนี้ฉันพูดจริงๆนะ โตแล้วนะเว้ย แกต้องรู้ว่าอะไรควรพูดหรือไม่ควรพูดอะ ก็รู้ไม่ใช่หรอว่าไอเซนมันเพิ่งอกหักมา แต่แกก็ยังไปพูดจี้จุดมัน แถมเรื่องไอซีนอีก มันก็แค่หวังดี แต่ดูแกทำดิ ถ้าเป็นฉัน ไม่แค่ด่านะ แต่จะต่อยด้วย เล่นพูดไรไม่คิดถึงความรู้สึกคนอื่นเลย ถ้าแกเงียบแบบนี้ ฉันจะไม่พูดต่อแล้วนะ
ฉันรู้ แต่ปากมันไปเอง จะให้ฉันทำไงวะ แต่พวกมันก็รู้ว่าฉันเป็นคนแบบนี้มานานแล้ว ก็น่าจะเข้าใจฉันหน่อยไหมอะ
มันก็เข้าใจ แกมาตลอดปะ แต่แกจะไม่ปรับตัวเลยเหรอ ทุกคน ไม่ใช่พี่แกนะที่จะตามใจแกตลอด พูดไรก็ไม่โกรธอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปขอโทษดิวะ ครั้งนี้แกผิดยังไงก็ต้องขอโทษ เร็วลุก
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ
เออ ฉันอึดอัดเหนื่อยปวดหัวไป
แต่
เฮ้ แกคง ไม่อยากเสียเพื่อนไปเพราะคำพูดไม่ดีของแกหรอกนะ
อืม
ถึงจะบอกว่าให้ขอโทษก็เหอะ แต่ไอ้พวกนั้นอยู่ไหนกันวะ เออ ไง
ไง
จะเข้าบ้านพักเหรอ
อืม
งั้นฉันไป
งั้น ไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะ
ขอบ แกคงไม่อยากเสียเพื่อนไป เพราะคำพูดของแกหรอกนะ ซีน คือ ละ เรื่องเมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจพูดให้นายรู้สึกไม่ดี ฉันจะพยายามปรับตัวเรื่องคำพูดนะ เพราะงั้นขอโทษจริงๆนะ
ฮ่า ฉันเองก็ขอโทษเหมือนกัน เมื่อกี้ฉันก็พูดแรงไป ขอโทษที่ยุ่งมากไปด้วยนะ
ไม่เป็นไร นายทำเพราะเป็นห่วงนี่
อ่ะ ก็ใช่อยู่หรอก งั้นเอาเป็นว่าเราสองคนก็ ดีกันแล้วนะ จริงสิ ว่าแต่นายจะไปไหนเหรอ
คือ อ ปะ ไปหาไอเซนอะ นายเห็นบ้างปะ
นายตามหาเซนเพราะจะขอคืนดีสินะ
อืม
งั้นมานี่
เอ้า จะพาไปไหน
เธอหน้า อยู่นั่นไง เอ้า ไปได้แล้วสู้ๆ เออ รู้แล้วน่ะ ค่ะ คือ
มานั่งด้วยกันดิ
อืม แล้วจะเริ่มยังไงดีวะ กดดันชิบหายเลยเว้ย นี่ แอบดูแบบนี้จะดีแน่เหรอ
เออน่า สีสันชีวิต
แคะแคะเหม็น
เฮ้ย อยากลองปะ
ไม่ล่ะ ฉันเกลียดกลิ่นบุหรี่ที่สำคัญ นายไม่กลัวโดนอาจารย์เล่นหรือไง กล้ามาก บุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรล้อเลียนแบบนะคะ
ถ้ากลัว ฉันคงไม่ทำ ทำคนมันเครียดทำไงได้
ทำอย่างอื่นก็ได้ไหมวะ แต่ช่วงนี้ฉันไม่เห็นนายสูบเลยนี่ ไงกลับมาสูบอีกอะ
มันก็เพราะนายไง เพราะนายชวนเล่นเกมตลอด
เติมภาษาเซนแปลว่าสูบ
เลยไม่ได้เติมแบบนี้มาสักพักละ เพราะงั้นเวลาทะเลาะกับนาย ฉันไม่รู้จะหันไปทางไหน ก็เลยกลับมาหามันอีก ตลกปะ เหมือนฉันเองต่างหากที่เป็นฝ่ายติดนาย
เชี่ย
เชี่ยทำอะไรของมึงเนี่ย
หุบปาก
เอ้า อะไรวะ
เซน
ว่า
ขอโทษนะ เรื่องเมื่อกลางวัน ฉันปากหมาเอง
เออ ก็จะได้พูด
เบาๆดิวะ ทีหลังฉันจะระวังคำพูด ขอโทษจริงๆนะ
อืม สำนึกแล้วก็ดี
เย้
เล่นตัวตั้งนานนะพวกแก พวกแกก็ขี้เสือกใช่ย่อยนะ ผมเป็นห่วงเพื่อนต่างหากครับ หลา
แต่คืนดีกันแบบนี้ต้องไปกินไรฉลองหน่อยเนาะ
ส้มตำตรงศูนย์อาหารปะ
อีกแล้วเหรอ คีนเป็นไรหรือเปล่า ทำไมเงียบๆอ่ะ
เฮ้ย คีน แกเป็นไรป้าวะ
คีน คีนฮัลโหล
โหลคีน คีน
เอือก คีน เป็นไรปะเนี่ย เจ็บเป้า
อะไรของเอ็งจะซุ่มซ่ามชิบหาย
โอเคปะเนี่ย
แล้วฮูดอะจะใส่ทำไม เดี๋ยวก็ล้มอีก
ห้ามถอดฮูดฉันนะเว้ย
ขอโทษครับ
ชูนายนี่มัน
เขาป่าทำคีนกลัวนะ
โอเค แน่นะไอคีน ฉันโอเค มั้งนะ
ทูบีคอน
To be continue
เวฟผู้โดดเดี่ยว
เวฟผู้โดดเดี่ยว ไอ้พวกนั้นไปไหนกันหมดวะ โอเค ขอบคุณที่อ่านกันจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กด แบบ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
ลงช้านะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องอีกคนนึงไม่ว่างนะคะกำลังติดเกมอยู่ ชวนอ่านก็แป๊บนึง ตั้งแต่มา 11 โมงแล้วนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ